two x Contender เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มา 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 มาว่ะ วายอาริดาเลียสได้รับคุณความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์ บวกความต้านทาน สองเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนพวกเขาแต่ละตัวจริง สี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด อู้ อืม บักเขาให้ โอ้โห หรือมันเล่นได้จริงๆวะ เกมต่อไปเกมสุดท้ายวันนี้เราจะมาถ่ายหาผลไม้ two x Contender ที่ออกแบบมาเพื่อโปรโมท two xko ผลไม้มันคือมันจะเพิ่ม damage เยอะขึ้นตามจำนวน two x Contender ที่ใส่เข้าไปในทีม มีอยู่เท่านี้ trait มันลิงก์กันหรือเปล่า ไม่ อ่ะ ถ้าเราผสมใช่ไหม Star Guardian ปะเนี่ย อ่ะ ได้ประมาณนี้แหละ ใช่ไหมจริงเนี่ย โอกาสออก two x Contender อยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ น้อยเทียบเท่า Ordinary ถ้าได้ก็คือดวงสมพงษ์ Encounter นี่คือ S Real ครับ สตาร์ทมาด้วย หนึ่ง บาท สอง ดาวตัวหนึ่ง เบาๆ ไม่แรง The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่มี refund มีบริการเติมเกมมือถือทุกเกม รวมทั้งเกมชื่อดังหลายๆเกม และสำหรับเกม tft ทางร้านก็มีบริการเช่นกัน ใครที่เล็งอะไรไว้ Little Legend บอร์ดหรือว่าตู้กาชา ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้เลยที่ ไลน์ at The Hunt Shop เปิดซาย่าเปิดเรลนี่โอเคครับ แล้วเดี๋ยวขายหนึ่งบาทสองดาวตัวนี้ทิ้งไปไม่เก่ง สไนเปอร์โง่ สกอร์วอร์สแคปเปอร์ <gasps> โอเค Solo Leveling เนี่ยน่าเล่นเวลาที่เรามีหนึ่งบาทสองดาวที่เป็นตัวละคร damage แนวหน้าครับ หรือไม่ก็สามบาทหนึ่งดาวก็ได้ อย่าดันชั้น อะไรดีวะทุกคน Thrill Seeker ค่อนข้าง โอ พี ครับ แค่ฆ่าตัวละครได้ตัวหนึ่งเลือดเด้งมาเกือบเต็มกำลังคิดอยู่ว่าถ้า Thrill Seeker เนี่ยแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้นี่จะทำยังไง แต่ว่าโอเค ไม่มีปัญหา ปัญหาของ Thrill Seeker ต้นเกมมันอาจจะฆ่าตัวละครไม่ได้และไม่ได้ฮิวครับ แต่ Solo Leveling ตัวละครมันเก่งอยู่ละ จะขายหมามาบอกฉันจะอยู่ ถ้าไม่ได้มี Solo Leveling ผมขายทิ้งแล้วเนี่ย
Face light.
ผมไม่อยาก build Bloodthirst ประเด็นอะเพราะว่าถ้าผม build Bloodthirst มา มันเล่นอะไรต่อไม่ได้นอกจาก Braum ซึ่ง Braum กว่าจะได้ก็ประมาณชาติหน้า ถูกปะเพิ่งหัดเล่นคนดูเว็บไหนเล่นดี จริงๆมาตามดูตามถามที่ช่องนี้ก็ได้ครับ แบบ comp ต่างๆอะถามเจาะๆเป็น comp ไปว่า comp นี้มันต้องเล่นอะไรยังไงจุดเด่นคือยังไงต้องพยายามหาอะไรอย่างเงี้ยส่วนเว็บที่ผมใช้ดูจะมีอยู่สองเว็บคือ tft Academy กับ tft Flow อุ๊ย why ไม่ซื้อครับ บริหารตังยังไงให้ขึ้นบอร์ด เก้าสิบ ได้เกือบทุกเกม มันขึ้นอยู่กับว่าบอร์ดเราแข็งหรือเปล่าด้วย หยิบ augment ที่ช่วย up level มันก็จะง่ายนิดนึง หลักๆจะมีอยู่ สวย Yes หลักๆจะมีอยู่สองแบบคือหนึ่งมี augment ด้านการเงินเราเล่นยังไงก็ได้แบบ augment การเงินแรงๆรุ้งๆอย่างเงี้ย เออมันเล่นแบบชนะแล้วก็ค่อยปล่อยแพ้ก็ได้กรณีไม่มี augment การเงินจะมีอยู่สองแบบหนึ่ง win streak ตอนช่วงต้นเกมชนะติดๆกันบอร์ดมาค่อนข้างแข็ง build item ได้ดีตัวละครมาสวย แล้วก็รอไป up level ในตอน stage ห้าแล้วก็เล่นตอนนั้นครับส่วนอีกเคสหนึ่งก็คือเคสที่บอร์ดไม่แข็ง ก็ต้องเอาตัวช่วยมาก็คือพวกแบบ Crystal Gambit อย่างเงี้ยพวก comp lose streak ในการเก็บของเพื่อให้เราได้ของเพิ่มขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับความตึงของล็อบบี้ด้วยครับถ้าเป็นล็อบบี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย feel แบบ rank อ่า Master Grandmaster Challenger ประปรายแซมแซม stage สี่อ่ะบอร์ดเขาจะเริ่มแข็งกันแหละ ถ้าไม่ได้ใช้เงินในการ roll หาตัวละครเลยแน่นอนว่ามันจะแพ้อยู่แล้วแต่ถ้าบอร์ดเราบิ้วมาแข็งเราก็จะแพ้แบบเสียเลือดไม่เยอะ เพราะเราฆ่าตัวละครเขาได้ระดับหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ augment การเงินเวลาที่เราอยู่ในช่วงที่แบบแพ้ติดต่อกันอยู่แพ้เพื่อเก็บเงิน ได้ อ้าไม่เศษ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งอย่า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 เศษ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งขอร้องขอร้องเอื้อ ไม่ เวลา Solo Leveling ฆ่าคนได้มันจะได้หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ครับซึ่งมันก็จะมีเหตุการณ์ที่มันเหลือเศษหนึ่งอย่างเงี้ยบาง ทำอะไรไม่ได้ด้วยเศษหนึ่งตรงเนี้ย คนเราสามารถขึ้นเก้าทุกตาได้ถ้าหนึ่งบอร์ดเราแข็ง สอง เลือดเรามีเยอะ แมป
The Star Guardian's plans never go wrong.
มีคราวการ์ดไม่ไม่ต้องอากาลีปะ
Boom, baby!
ผมจะลองเปิดผลไม้วายเล่นๆว่ามันจะได้ ทู เอ็กซ์ Contender ไหมแต่ก็ไม่เปิดแล้วกันเนาะมันเปลืองอะ ตรงนี้ผมบิวไอเทมได้นะแต่ว่า ปล่อยชิวก็ได้ คอมนี้ใช้โคโบโกะด้วยเหรอไม่ได้ใช้ครับแต่ผมซื้อไปตามธรรมชาติ อุ้ยโอ้โหเกือบตายแล้ว ผมซื้อด้วย reflex อะปกติ comp Star Guardian มันใช้อะ อ๋อได้ shimmer ไม่เอาอันนี้ What เอาอีกแล้วเหรอ ก็ไหนๆก็จะขึ้นเก้าอยู่แล้ว <laughs> ก็อาจจะใช่อะ มันมาอีกแล้วใช่มันมาอีกแล้ว เอามา ไม่แน่ใจเลยจะเล่นกูเอ็ก contender หรือเปล่า มันออกได้ Braum ก็จบจบไปป่ะทุกคนเออออกได้ Braum ก็จบบริบูรณ์ แล้วเรามี comp ที่จะไปเล่นอยู่แล้วครับกด golden quest มาถ้าออกตัวละครอื่นที่ไม่ใช่เอ่อบรอมคือจบเลยนะกำลังคิดอยู่ว่าจะ build item ยังไงตอนเนี้ย เพราะว่าจริงๆแล้วเรา build Warmog กับกับ Dragon Claw ได้แต่ผมไม่ยอม build ผมโลภโลภทำไมก็ไม่รู้งงกูไม่โลภแล้วกันบิวแม่งเลยแล้วกันครับผม บิวตั้งแต่ตายที่แล้วก็ชนะไปแล้ว เดี๋ยวเราแพ้เหรอ บ้านะ นี่เราหนึ่งบาทสองดาวเลยนะ ทำไมเขา ทำไมแต่ละคนมันบิวบอร์ดกัน เข้มแข็งจังวะ ผมว่าจะเก็บ Crystal Gambit ฮะจะเอา Crystal Gambit เก็บของ ข้อควรระวังเวลาเราเล่น golden quest คือเราต้องดูให้ดีนะครับว่าเราสามารถขึ้นเก้าได้หรือว่าเราได้แค่แปดเพราะถ้าไม่งั้นเราจะแปด ที่ไม่ใช่เลเวล แบบเราเห็นว่าตัวเองเงินเยอะเราอัพปั๊บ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 ขึ้นเวลเก้าเงินเหลือสิบบาท ไม่มีตังโลแล้วนะคือจะมีแค่ห้าบาทสองดาวตรงนั้นยืนแบบ Hello สวัสดี แค่นี้ครับ Poppy เอามาเลยละกัน ทุกคนว่าเราได้ห้าบาทสองดาวตัวอะไรแล้วมันพังมากที่สุดวะ กูว่าทุกตัว ทุกตัวที่ไม่ใช่บรอแม่งพังหมดแหละ เอ้ยถ้าได้วารัสอะผมเล่นวารัสแทนจริงเอาไม่ได้จริงแม่งเป็น ล่าสุดจะเอา main comp ออกแล้ว โยนเนี้ยคิดว่าได้นะมันจะได้เป็นแบบ เอ็ดหลอดลิงก์กับยาโซพอดีเลยอะ perfect เลยอะ มารอลุ้นดีกว่าว่าผลไม้ผมจะได้ไหม เปอร์เซ็นต์น้อยจ้าด มีใครว่างไหมลองส่องดูได้ไหมว่า ทู เอ็กซ์ Contender ตัวไหนมีเปอร์เซ็นต์เยอะสุด ไม่หรอกถึงจะบอกว่าตัวไหนมีเปอร์เซ็นต์เยอะสุดเราเล่นแค่จิงกับป๊อปจิงกับบรอมอยู่ดี เออก็คือต้องหาที่จิงให้ได้อะ
For tranquility.
ไม่เป็นไรไม่ต้องหาละ เปิด Crystal Gambit ไปเลยครับยังไงก็สู้แล้วแพ้อยู่แล้วตัวละคร damage item ไม่มีด้วย สี่ขีดสองขอ augment ด้านการเงินได้ไหมอะ ยากสุดคือหาผลไม้จริง น่าจะหาไม่เจอด้วยครับ มันจะให้ล็อตมาเพื่อไม่เอาโว้ย เฮ้
Eaten by a girl.
ย เมื่อไหร่เงินจะพอวะทุกคน ขาดอีกห้าสิบบาท อืมเดี๋ยวเราเล่น Protector Wow ให้บรอมแล้วกันถ้างั้นใส่ไว้ก่อนไหม ก็จะเล่น Protector Wow ให้บรอมอยู่แล้วใช่ปะ ใส่ไปเลยแล้วกัน เลือดน่าจะเหลือยี่สิบเดียวเดียว หนักไป เฮ้ย ทู เอ็กซ์ Contender ป่ะไม่ใช่ใครมันจะไปเลือก มาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรจาก Golden Quest What I gonna get โอ้ย ใช่ครับต้องเก็บเงินถือไว้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเมื่อไหร่มันให้ของ ก่อนหน้านี้มันกวนนะครับมันเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด เดี๋ยว เฮ้ยเล่นได้หรือเปล่า ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่เล่นไม่ได้ ไม่เอา โอ้ อันนี้เยี่ยม ต้องการเงินครับตอนนี้ให้มันถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าให้ไวที่สุด แล้วก็ช่วยให้ซื้อจิงได้สองดาวเลยด้วย
One purpose.
เดี๋ยวซื้อจิงสองดาวเลย ตาหน้า ผมจะขายทุกตัวละครมันพอปะวะ ได้ของจากคริสตัลแกมบิตอีก ขายซินดราขายจันน่า อาจจะพอ ได้เงินด้วยไง มันได้เงินมาเสริมด้วย แต่เราต้องมานั่งเล่น comp โง่ๆที่ชื่อว่า two x Contender นะ ได้เลย เปิด โชว์
Face light, weed.
What? Snack time แล้วผมอัพเวลเก้าโดยที่แบบ ไม่ได้เตรียมตัวด้วยซ้ำอ่ะ กูอัพแบบ reflex นี่แหละครับ คือภาพที่ถ้าอัพเลเวลเก้าตอนเล่น Golden Quest จะเป็นยังไง แบบเราเห็นว่าตัวเองเงินเยอะ เราอัพปั๊บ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 ขึ้นเวลเก้าเงินเหลือสิบบาท ไม่มีตังโลแล้วนะ คือจะมีแค่ห้าบาทสองดาวตรงนั้นยืนแบบ Hello สวัสดี เชื่อผมเล่นที่เลเวลแปดก่อนครับ พอบอร์ดนิ่ง ๆ แล้วค่อยอัพเก้าผลไม้มาด้วยไม่ใช่อันนี้ไม่ได้จะเล่นอันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราหาจิงเดี๋ยวเราหาจิงจากไอ้นี่เอาจิงหนึ่งตัว จิงสามตัว ชิบหายละ จิงไปแล้วสี่ตัว skill ของ braum ตัวนี้จะโยนโปโลห้าตัวสร้างความเสียหายกายภาพ สองร้อยเปอร์เซ็นต์จากบริเวณที่ต้องทางของ braum คุณว่ามันดีปะ จริงๆถ้าจะเล่น braum เป็น damage ก็ใช้กันเยอะอยู่นะครับ Snack Time
Love and light.
ผมว่าผมตายก่อน จิงไม่มาเลยครับ แล้วในเกมที่ผมเล่นอยู่เป็น patch ที่ Star Guardian Popular ซะด้วยสิ แต่ถามว่ามันมีทางอื่นไปได้ไหมตรงนี้ มีครับ Fast เก้า bastion ตะกี้เลโอน่ามาสองดาวด้วย ถ้าผมไม่ได้กาจะ force ไปเล่น two x Contender นี่คือเลี้ยวไปแล้วครับ โยนโปโล ผมว่าผมตายก่อน ผมไม่เจอจริง กูน่าจะเล่นเวลแปด อันนี้เสี่ยงเกินอันนี้แปดเลย มัน fake มากเลย Snack Time อะเอาจริงตัวของ Braum damage มันก็ไม่ได้จัดเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เน้นโยนแทงอีกฝั่งทิ้งมากกว่าแต่หลังจากนี้มันจะมี damage อยู่นะเดี๋ยวรอดูครับ yes ได้ละ มา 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 มาว่ะ แล้วมาจริง <laughs> ทู เอ็กซ์ Contender นี่ไง amp damage บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Y อาริดาเลียสได้รับความความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์บวกความต้านทาน สองเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนพวกเขาแต่ละตัวที่ไม่ต้องการสนาน unit ที่ตรงนี้ได้รับมากขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ เอาว่ะ โอกาสออกแค่นี้ผมก็เจอว่ะ นี่ไง นี่ ครบปะเนี่ยครบทุกตัวปะเนี่ย Y อาริเอ้ามีอาริอีกตัวอ๋อยังไม่ โอเคโทษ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 เอาเอาผิดตัว โทษเลยนึกว่าไม่ได้ใช้เวนเอ้ยโอเคโอเค sorry sorry อืม เราควรจะทำอะไรเพิ่มวะตรงเนี้ยตรงนี้เราเวลเก้าแล้วนะทุกคนนี่คือคือเรายืนเวลเก้าวะเนี่ยนี่คือหน้าตาของบอร์ดเวลเก้าที่ใส่แค่เนี้ย ไอ้โปโลบรอมเนี่ยมันมี damage ปะมีใครสังเกตปะ <laughs> มันดู fake จังวะ รู้สึกไม่จริงรู้สึก fake มาก ลองจ้องกันดูครับว่าโปโรแก๊งนี้มันทำ damage เท่าไหร่ เจาะเกราะ เจาะเกราะ ซาย่าปกติเป็นตัวถือจอเกราะครับเพราะตีโดนหลายตัวใส่ตัดฮิวด้วยก็ได้นะ
One blade, one purpose.
โอเคแล้วไงต่อคือบอร์ดมันตันแล้ววะทุกคนมันใส่ห้าบาทเพิ่มไม่ได้แล้วอะ Now what อู้ อู้ อุ้ยมันมีลด damage ในตัวทุกคนเห็นปะ เนี่ยมีลด damage มีคูณ damage เห็นปะ แต่จิงสี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดอู้ อู้หรือว่ามันจะดีนะหรือว่ามันจะดีกันนะ มันดีหรือมีมนะ นี่คือ ทู เอ็กซ์ Contender บักเขาให้ โปโลโยนโปโลโยน เฮ้ยบรอมทำ damage ก็เยอะอยู่นะ ด้วยการโยนโปโลอ่ะ มีปอลอโปโลที่บรอมโยนอันนี้ปลอดภัยนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำ damage อย่างหนักหน่วงใส่อีกฝั่งแต่ปลอดภัยนะครับ ป๊อปปี้ไปละสี่ฮะ ผมจะป๊อปปี้สองดาวยังไงวะนี่อ่ะ โอ้มีช่องแชทบอกว่าโปโรตัวละสามร้อยเลยครับ พอมี two x Contender Boost Damage หรือจริงๆแล้วมันเล่นได้ เอาเปรี้ยวต่อเหรอ เช็คก่อน ตอนนี้ผมเหลือทางเลือกอยู่ สอง อันครับ หนึ่ง คือรีจนกว่าป๊อปปี้มันจะ สอง ดาว สอง คือเก็บเงินอัพเลเวลสิบเติมตัวละครอะไรสักอย่าง แต่เลือดเราเหลือแค่ชีวิตเดียวตอนนี้ เผื่อเจอจิงส์ เอ้ยเผื่อเจอป๊อปปี้ตะกี้จะได้โยนทิ้ง อ้าวไม่เจอว่ะ บรอมเนี่ยพยายามวางอัดใส่แท้งหลักของเขานะครับ ให้โยนเหวี่ยงทิ้งไป โปโลกี่ตัว ถึง save เลือดได้จากในแข่ง โปโลมันจะ หนึ่ง ตัว save เลือดหนึ่ง damage ครับ จริงๆ ถ้าเราชนะมากพอก็พอมีเลือดเอามา save อยู่นะครับ ตอนนี้มีอยู่ สี่ ตัว damage damage เฮ้ย damage มันก็ได้อยู่นะ ทุกคนว่ามันได้ปะแล้วป๊อปปี้ผมจะ สอง ดาวอย่างไร ผมต้องรีให้พวกนี้มัน สอง ดาว
One blade, one purpose.
ถึงจะมีบรอมกับจิงสองดาวตรงนี้แต่ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าแท้งหลักอย่างป๊อปปี้เรายังไม่ สอง ดาว
Star Guardians are in it to win it.
ผมต้องให้พวกนี้มันอัปเกรดอะพวกนี้มันได้รับคูณ damage เพิ่มขึ้นเห็นปะ เนี่ยมันมีคูณ damage กับลด damage อะ เนี่ยจิงก็จะเป็นเท่านี้สี่สิบสอง สี่สิบสอง amp damage กับลด damage ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ดูดีอยู่ปะ มันก็จัดว่ามีครบเลยนะครับ ทั้งตีแรงแล้วก็อึดด้วย อืม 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 หรือมันเล่นได้จริงๆวะ มันเกิดความคิดในหัววะ หรือว่าเล่นได้จริงๆวะ มันดันเกิดความคิดที่ไม่ควรจะมีในหัว หรือมันเล่นได้ เอาไปลงแรงให้หายสงสัย ไม่ไม่ไม่ลงแรงผมตายไปแล้ว ผมไม่มีเลือดอยู่ตรงนี้ผมตายไปแล้ว ผมไม่เห็นผลลัพธ์ตรงนี้ด้วยซ้ำผมตายก่อน ดูจากทรงแล้วน่าจะละลายตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เจอจริงอะครับ ตอนที่หนูเล่นหนูจบที่สองเล่นยาโสคู่ดาเรียส อ๋อ ถ้าเป็นกรณีนั้นเออ น่าจะได้อยู่นะ ถ้าเป็นยาโสคู่ดาเรียสอะอืม Heavy is the crown จิงส์แต่จิงไม่สองดาว <gasps> เอสเรียลสี่ดาว อ่ะ จับรอมโยน เฮ้ยเขาจุก position ว่ะ เฮ้ย ฉันเจอการจุก position ใน normal game อย่างนั้นเหรอ ผู้เล่น tft มันน่ากลัวจริงๆผู้เล่น tft น่ากลัว normal ก็ตึง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยเราได้ test ได้ test ศักยภาพคอมแบบเต็มที่ โอ้โห แรงจริงหรือแรงหลอกวะเนี่ย amp damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเทียบ on the edge on the edge ให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แรงปะแต่ผลไม้มันไม่ควรที่จะเป็นอันนี้ปะ จริงๆมันไม่เป็นอันนี้ดีกว่า ฉันจะได้ป๊อปปี้ตอนใด ฉันไม่รู้ ถ้าผมมีป๊อปปี้แพร หน้าโรแต่อันนี้ป๊อปปี้แพรไม่มีอะดิ รอก่อนแล้วกันเนาะ แต่ยาสูบนี้โอเคครับ มันมี damage เท่าไหร่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ได้จากสไตรเกอร์เฟอร์ โอโลกี่ตัวแล้ว อืม หลายตัวแล้วฮะสิบตัวแล้วฮะ เหมือนผมมีเลือดยี่สิบตอนเนี้ย บับพันเก้า อันนี้คือศูนย์ combat นะทุกคน damage ที่มีอยู่ตรงนี้คือศูนย์ combat augment นะ ถ้าลองเทียบกับ Star Guardian ที่เล่น ๆ กันอยู่ตรงเนี้ย คิดว่ามันแรงปะ comp หุ่นไม่มีคอนจะไปสิบได้ยังไง ชนะครับ ชนะจน บอร์ดแข็งมาก ๆ แล้ว up level สิบได้ คือตัวละครต้องมาแล้วรักษาเลือดดีๆ มันไม่ใช่ทุกเกมที่เราจะขึ้นสิบได้ ขึ้นเก้าเนี่ยอาจจะได้ แต่ว่าขึ้นสิบนี่ยากไป โจ Steadfast Spirit อู้ Stellar Gate ดีกว่า ดีกว่าบอตเตอร์ส Stellar Gate Protector Wall บอตเตอร์ จริง ๆ มันมีอันนึงที่ผมลืมอยู่ครับ ตัดฮิว แต่ไม่เป็นไร ไอเทม braum เก่ง เหลือจะเชื่อ Golden Quest ออก braum บ้าบอมาก ถ้าถามว่าออกอย่างอื่นแล้วยังจะเล่น comp นี้ได้ไหม ผมว่าไม่ รอบนี้ไม่เปลี่ยนเว้ย โอเค มันเป็น Jinx แบบ Crown of the Messiah ครับ มี amp damage สามสิบ อ่ามี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เสริมมา บับเข้าให้ โอ้ย braum ปันปันปันโปโลโปโลปาโปโลปาโปโล Hey that look good ไหม นั่นมันดูดีไหม หกสิบสี่บาท และไอ้เศษหนึ่งบาทมันทำให้ผมไม่รู้ด้วยว่า อ๋อ มันต้องรอตาหน้า ผมรอตาหน้าอีกทีนึง รีซินสองแล้ววะโคบุโกะสามเอาวะ อัพเวลไปใส่ มุนโดเหรอ เอาเวลไปใส่มุนโด work หรอ ไม่ work ปะ เอาเวลไปต้องใส่อะไรวะ damage comp นี้ขนาดนี้แบบไม่มี combat augment อืม โอ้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 เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ ผมมี braum เอ้ย ผมมีโปโล ใช่ ผมมี braum เนี่ยแหละถูกแล้ว ผมโดนอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ป๊อปปี้มันไม่สองดาวมันเลยทน damage ไม่ไหวครับ โอเค หลังจากนี้คือการวาง position ให้ดีที่สุดครับ ซึ่งอันนี้ผมจะเล็ง braum ให้ไปโยนตัวแท้งหลักเขาครับ เดี๋ยวซื้อป๊อปปี้ตรงนี้ ป๊อปปี้เราต้องสองอ่ะแต่กี้เราป๊อปปี้ไม่สองดาว โยน แมว โยน แมว โยน โอ้โอ้ โอ้โอเค
I can do this.
นาปะ หานาตอนเวลสิบ กูถามจริง นี่นี่นี่ ขาดตัดฮิว เราไม่มีตัดฮิว จริงๆเราไม่มีแบบป๊อปปี้ด้วย โช โช โชไม่มีป๊อปปี้มีแต่วารัส ป๊อปปี้มันไม่ สองดาว ทำไงดี เขาแวะมาเช็ค position ผมด้วยครับดูท่าน่าจะย้ายหนีเดี๋ยวผมย้ายตาม ตื้อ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  เล่นกันเป็น rank เลยวะ <laughs> สอง position เล่นกันเป็น rank เลยวะ จริง แต่สนุกนะครับจริงจังดีชอบ รอบนี้เรามีตัดฮิวแล้ว บับเขาให้ อุ้ยแล้วเสียเวลาตรงไอ้เนี่ยเฮ้ย ปุ้มโอเค รอด
Plans never go wrong.
จริงวารัสสองไม่ได้สำคัญว่ะผมว่า ไอ้นี่สำคัญกว่า นี่อะสำคัญกว่า โปโลเรามาเพิ่มอีก สี่ตัว นะฮะ โปโลที่ห้อยตามมามาอีกสี่ตัวผมกำลังคิดว่าเอา item ให้ วายน่าจะดีกว่า นะขายซาย่าออกแล้วใส่วอลลีแบร์ดีป่าวะไม่น่าดีเนาะ เขาต้องย้ายครับเขาย้ายแน่นอนผมอ่านใจเขาออก ถ้าเขารู้ว่าเขาสู้แล้วเขาแพ้เขาจะพยายามย้าย position ซึ่งมันทำให้ผมอ่านเขาง่าย ผมก็แค่ตาต่อไปรอย้าย position ตามเขาจบ เล่นง่ายเลย นี่มันคือการอ่านใจไม่ต้องดู position เขาก็แต่เป็นการอ่านใจ อ่านใจว่าเขาเป็นผู้เล่นนิสัยประมาณไหน โอ้โอ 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 เดี๋ยว what corner carry
Here comes the punchline.
what ผมนึกออกแล้วทุกคนเวลสิบใส่ลีซินคุ้มสุดตรงนี้ลีซินจัก corner carry เท่จัด เวลาเลือดมันเหลือต่ำ จุดๆๆมันจะพุ่ง แบบนั้นแหละ มันจะทำแบบนั้นแหละ <laughs> เลือดต่ำกว่าเจ็ดสิบห้ามันพุ่งเลือดต่ำกว่ายี่สิบมันพุ่งอีกทีหนึ่งสิ่งที่ได้เพิ่มเติมคือระยะการโจมตีไม่จำกัดครับมันน่าจะเอาไว้ combo กับฟิตโบนโชโชโช
Nothing personal, but I need to squash you.
ใจเย็น
Star Guardians are in it to win it.
เฮ้ยนั่นวาละ โทษ โทษเลย อันนี้จะเก่งกว่าปะ เออผมว่าอันนี้เก่งกว่า ถ้าในแง่ที่ตัวละครเป็น Star Guardian ใส่เซราฟีนมันจะช่วย boost damage โดยรวมครับ ไม่ย้ายไม่ย้ายไม่ย้ายเล่นมุมเดิม ซึ่งเขาจะย้ายมาอยู่มุมนี้ คือมันเหมือนแบบเขาโดนจุกมาหลายรอบไงรอบนี้เราสามร้อย ไอ คิว ครับไม่จุก read I read you like a book ไม่ต้องย้ายว่าสุดท้ายเขาจะย้ายหนีเองอยู่ดี เลือดเหลือสิบเจ็ดเออ แต่สนุกนะครับตานี้ถึงจะกด normal แต่ได้เล่นเหมือน rank เลย สุดท้ายแล้ว comp นี่มันคือ Star Guardian อีกแบบหนึ่งหรือเปล่าผมว่ามันเป็น Tiny Team มันเป็น Tiny Team แบบหนึ่งแต่ประเด็นคือไอ้ผลไม้ ทู เอ็กซ์ Contender อะเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอผลไม้นี้สำหรับ Jinx เมื่อเทียบกับ Super Mega ที่ใช้กันประจำอ่ะเรามาดูกันมันต่ำมากเลยนะที่ผมเจอนี่ดวงดีนะ เออแล้วผมได้ Braum สองดาวด้วยอันนี้ดวงดีดีเลยนะ ใช้ผลไม้อย่างมีมเนี่ย Super Mega สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่ ทู เอ็กซ์ Contender เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันน้อยมากจริงๆนะครับมันไม่ได้น้อยแบบแบบหลอกมันน้อยจริงๆอ่ะถ้าคิดว่าจุดที่ทำให้มันเล่นไม่ได้คืออะไรก็คือเรื่องเปอร์เซ็นต์ผลไม้นี่แหละครับ damage มันก็ดูแรงนะครับใช่ไหมจิงยิงแต่ละทีก็ตุ้มตามอยู่นะต้องลองไป test กันดูนะครับว่ามันเล่นได้จริงไหมแต่ส่วนตัวผมไม่กล้าเอาไป test ใน rank จริงๆครับ คือปกติเวลามีผลไม้ใหม่เนี่ยมันก็มักจะมี comp ใช่ไหมอย่าง Fury Break อย่างเงี้ยก็มี comp เฉพาะแต่ ทู เอ็กซ์ Contender เนี่ยบอกตามตรงว่าผมยังไม่เห็นเลยครับ ไอ comp ที่ผมเล่นตรงนี้คือบิวเอกล้วนๆถ้าจะแนะนำวิธีการเล่นให้ไปลองกันก็อัพเวลแปดพอครับหาจิงหาป๊อปปี้แล้วก็ภาวนาให้เจอบลอไปลอง test กันดูฮะว่ามันออกผลลัพธ์ที่ดีหรือพังถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับในคลิปหน้าน่าจะเป็นเกมที่ผมรู้ว่าตัวว่าผมชนะที่หนึ่งตั้งแต่สองขีดหนึ่งอะ ไว้รอดูกันครับว่าเป็นเกมแบบไหนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับถ้าตัวไหนออกง่ายสุดสำหรับ ทู เอ็กซ์ Contender คือ Echo อ่ะเพราะว่าผลไม้มันมีน้อยใช่ปะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ออกง่ายกว่าเพราะว่าผลไม้มันมีน้อยจริงเนี่ยเจอได้คือดวงนะครับ ดวงล้วนๆเลยนะ stat ของตัวละครที่ได้คือ amp damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์กับลด damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกตัวละครที่เป็น ทู เอ็กซ์ Contender คือแก๊งนี้เล่นยากไปว่ะผมคิดภาพที่แบบผมไม่มี Braum แล้วสู้ได้ไม่ออกเลยอะขนาดมี Braum ผมยังแพ้เลยแต่ตะกี้แบบ Golden Quest ไม่ออก Braum เล่นไงอะ ก็เล่นแบบ Star Guardian มั้งซึ่งแล้วทำไมเราไม่เล่น Star Guardian นะ มันจะเป็น question mark ว่าแล้วทำไมเราไม่เล่น Star Guardian ถูกป่ะ ถ้าเราจะตั้งบอร์ด Star Guardian แล้วเราจะใส่ไอ้พวกนี้เพื่ออะไรวะ <laughs> ใช่ไหมแต่มีอีกมุมมองหนึ่งคืออาจจะเป็น Darius Yasuo Reroll เหรอเป็น low level เจ็ดอะ แล้วเล่นอย่างเงี้ยแต่ Heavyweight ก็ไม่สุด Edgelord ก็ไม่มีก็ไม่รู้ แต่ในแง่ damage Jinx ที่ไม่มี Combat Augment เลยกับ two x Contender มันก็แรงแหละ ไม่แรงได้ไง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ damage amp amp damage คืออะไร เพิ่ม damage อะครับ เปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ตรงๆเลย ก็ amp damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์หมายถึงเพิ่ม damage ตรงๆ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ damage มาเลขเท่าไหร่ก็บวกไปอีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น